บางครั้งคนเรานะเพื่อความอยู่รอดของชีวิตตัวเองและคนรอบข้างซึ่งเป็นที่รัก ก็ต้องยอมทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขัดต่อศีลธรรมทั้งที่รู้อยู่แก่ใจดีว่าผิดโดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดตามมาในภายภาคหน้า คิดอย่างเดียวคือปัจจุบันทำยังไงจะได้มีเงินซื้อข้าวกิน มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเท่านั้น เรื่องของอนาคตค่อยว่ากันทีหลัง ครอบครัวของคุณประดิษฐ์นี่เป็นครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง แกจำได้ว่าเมื่อตอนแกยังเด็กอายุประมาณสัก 14-15 ปี ตอนนั้นพ่อกับแม่พาแกกับน้องสาวมาเช่าบ้านอยู่แถวย่านบางโพ เป็นตึกแถว3ชั้นเจ้าของเขาปลูกขาย แต่คนที่ซื้อเอาไว้เขาไม่ได้มาอยู่แล้วก็ประกาศให้เช่า พ่อคุณประดิษฐ์ผ่านไปแถวนั้นเห็นว่ามันเหมาะที่จะค้าขายแล้วก็อยู่อาศัยได้ด้วย เพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดก็เลยตกลงใจพากันย้ายจากราชวัตรมาอยู่ที่บางโพ สมัยเมื่อ20กว่าปีมาแล้วนี่ค่าเช่าบ้านยังไม่แพง ถ้าแกจำไม่ผิดตึกห้องแถว3ชั้นที่ไปเช่าเขาอยู่นี่ ราคาเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้น ถ้าเป็นสมัยนี้อาจจะต้องมีการเซ้งกันหลายหมื่นทีเดียว พ่อคุณประดิษฐ์ทำงานบริษัทที่มีชื่อ ที่มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างทั้งยารักษาโรคจนถึงผงซักฟอกยี่ห้อดังๆหากเอ่ยชื่อก็เป็นต้องร้องอ๋อทันที ส่วนแม่นะอดีตเคยทำงานเป็นนางพยาบาลที่โรงพยาบาลแถวแถวสวนลุมพินี มาพบรักกับพ่อคุณประดิษฐ์ที่นั่น เห็นแม่บอกว่าพ่อไปเสนอตัวอย่างยาที่โรงพยาบาลเจอกันบ่อย ก็เลยชอบกัน แต่งงานแล้วจนกระทั่ง คุณประดิษฐ์มีอายุได้12ปีแม่ถึงได้ลาออกจากงานเพราะว่าต้องมาดูแล น้องสาวคุณประดิษฐ์ที่เป็นโรคหอบหืด แต่แม่ก็มีความรู้หลายด้านทั้งตัดเย็บเสื้อผ้าและเสริมสวยทำผมแต่งผม พอบ้านย้ายมาอยู่ตึกแถว3ชั้นก็เลยเหมาะในการเปิดร้านเสริมสวยของแม่ซะเลย ลูกค้าก็เป็นคนในย่านนั้นที่เป็นชาวตลาดแล้วก็พวกนักร้องไนท์คลับแถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่มาเช่าหอพักอยู่ใกล้ๆชั้น2เป็นที่พักอาศัย คุณประดิษฐ์ไม่รู้ว่า แม่ท่านได้เปิดกิจการพิเศษนอกเหนือจากเสริมสวยขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะว่ากลางวันเนี่ยคุณประดิษฐ์ต้องไปเรียนหนังสือมารู้อีกทีตอน เห็นมีผู้หญิงวัยรุ่นบ้างสาวใหญ่บ้างขึ้นไปบนชั้น2กับแม่ แล้วก็หายไปในห้องเล็กๆที่ติดกับทางขึ้นชั้น3โดยแม่บอกให้คุณประดิษฐ์เฝ้าชั้นล่างแล้วก็คอยดูต้นทาง ตอนนั้นน่ะคุณประดิษฐ์ยังงงๆจนกระทั่งพวกผู้หญิงเหล่านั้นกลับไปแล้วแม่ถึงได้เล่าให้ฟังว่า คนพวกนี้เขาเป็นนักร้องไนท์คลับบ้างเป็นหมอนวดบ้าง เวลามาทำผมที่ร้านแม่ก็คุยปรึกษากัน ถึงปัญหาเรื่องการตั้งท้องโดยไม่เจตนา ต่างก็เสาะหาสถานที่จะทำแท้งแม่เองเคยเป็นนางพยาบาลเป็นผู้ช่วยแพทย์ผดุงครรภ์รู้เรื่องนี้ดีแล้วก็เคยทำด้านนี้มาบ้าง แม่ใคร่ครวญอยู่หลายครั้งเห็นว่าตอนนี้ภาระในบ้านเรามีมาก ลำพังพ่อคนเดียวก็หนักพอสมควรในการรับผิดชอบครอบครัว ส่วนรายได้ในร้านเสริมสวยก็เอาแน่ไม่ได้บางวันก็มีลูกค้าบางวันก็ไม่มี แม่ก็เลยตัดสินใจที่จะรับทำแท้งให้พวกนั้น ทีนี้ปากต่อปากก็เลยมีคนทำมากขึ้น เรื่องนี้พ่อยังไม่รู้นะถ้ารู้ต้องเล่นงานแม่ตายแน่เลยลูกต้องช่วยแม่เก็บเป็นความลับนะแต่มันบาปกรรมไม่ใช่หรอครับแม่คุณประดิษฐ์ถามออกไปเพราะว่าเวลานั้นอายุประมาณ 14-15 ก็โตพอที่จะรู้เรื่องดีเรื่องชั่วแล้ว แม่ก็มีสีหน้าสลดลงแล้วก็บอกว่ามันก็จริงอะลูกแต่มันเป็นความจำเป็น แม่ตั้งใจว่าจะทำอีกไม่กี่ครั้งก็จะเลิก สองแม่ลูกก็คุยปรึกษากันคุณประดิษฐ์นะเข้าใจแม่ดีก็คอยเป็นต้นทาง ดูทั้งพ่อทั้งตำรวจให้แม่ ตั้งแต่นั้นมาหลังจากกลับจากโรงเรียนด้วยความอยากรู้คุณประดิษฐ์ก็สอบถามถึงวิธีที่จะทำนั้นว่าน่ากลัวแล้วก็เป็นอันตรายไหมแม่ แม่ก็เล่าให้ฟังว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ความชำนาญแล้วก็อนามัยของเครื่องไม้เครื่องมือคุณประดิษฐ์ก็ไม่รู้ว่าสมัยนี้เขาทำกันยังไง แต่สมัยแม่นั้นน่ะเขามีเครื่องมือที่เรียกกันว่าปากเป็ดลักษณะเหมือนที่หนีบผมหรือว่าไม้หนีบผ้าแต่ว่าอันใหญ่กว่าทำด้วยโลหะ ใช้สอดใส่เพื่อเปิดปากช่องคลอดแล้วก็ใช้น้ำยาสำหรับการนี้โดยเฉพาะ ฉีดเข้าไปเพื่อกัดก้อนเลือดที่จะเป็นทารกภายในมดลูก หลังจากนั้นมดลูกก็จะบีบตัวขับก้อนเลือดนั้นออกมาตามธรรมชาติ แต่ถ้าก้อนเลือดนั้นเริ่มเจริญเติบโตมากขึ้นก็เป็นการยากที่จะเอาออก ถ้าหมอไม่เก่งจริงอาจจะมีการตกเลือดเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คุณประดิษฐ์ฟังดูแล้วก็รู้สึกหวาดกลัวมาก แม่มาเลิกทำโดยเด็ดขาดเมื่อมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของแม่ เมื่อมีลูกค้ารายหนึ่งเป็นนักศึกษาหญิงใจแตกมั่วสัมสนกับผู้ชายไม่เลือกจนตั้งท้อง เธอท้องเกือบ5 เดือนแล้วแต่มาโกหกแม่ว่าแค่เดือนเดียว ประกอบกับเธอเป็นหญิงสาวรูปร่างเล็กก็ดูไม่ออกเพราะท้องไม่ใหญ่ เย็นนั้นคุณประดิษฐ์ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแม่ก็ทำวิธีเหมือนที่เคยทำแล้วก็สำเร็จด้วยดี ไม่มีการตกเลือดแต่สิ่งที่ทำให้แม่ตกใจก็เพราะว่า ซากก้อนเลือดที่หลุดออกมานั้นมันเริ่มเป็นมนุษย์แล้วแขนและขาเริ่มโผล่ให้เห็นเครื่องหมายเพศนี่ระบุว่าเป็นทารกเพศชาย แม่ก็เสียใจมากหลังจากคนไข้ที่เป็นลูกค้ากลับไปแล้ว คุณประดิษฐ์เองเป็นคนช่วยแม่นำซากศพทารกนั้นไปขุดดินฝังไว้หลังบ้าน หลังจากนั้นมาแม่ก็เลิกทำเด็ดขาดนำเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดไปโยนทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยาหมด คุณประดิษฐ์เองก็สบายใจขึ้น ตามปกติแล้วครอบครัวของคุณประดิษฐ์นี่เป็นครอบครัวที่ใจบุญสุนทานโดยเฉพาะแม่นะชอบทำบุญทำทานกับเพื่อนมนุษย์และก็ศาสนาเป็นประจำแต่เชื่อไหมว่าผลบุญก็ส่วนผลบุญผลกรรมก็ส่วนผลกรรม เมื่อคุณประดิษฐ์อายุได้21ปีก่อนเข้ารับการคัดเลือกทหาร แม่ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกท่านทรมานมากก่อนหมดลมหายใจร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดจากโรคร้าย บางครั้งก็ร้องเอะอะโวยวายเพ้อถึงแต่ว่ามีเด็กๆหลายคนจะเข้ามาทุบตี ร้องบอกคนโน้นคนนี้ให้มาช่วยที มีเด็กผู้ชายปีนขึ้นมาบนตัวท่านแล้วก็จะบีบคอ ซึ่ง ทุกคนก็ไม่มีใครเห็นอย่างที่ท่านว่าทุกคนก็พากันประหลาดใจ มีแต่คุณประดิษฐ์คนเดียวที่รู้ว่ามันคืออะไร แม่จากคุณประดิษฐ์และทุกคนไปหลายปีแล้วและหลายปีที่ผ่านมา ก็ทำให้คุณประดิษฐ์ไม่มีความสุขคิดกังวลแต่เรื่องเวรเรื่องกรรมที่ผ่านมา บอกตามตรงว่ากลัวจริงๆกลัวว่าตัวเองจะได้รับผลกรรมนั้นด้วยถึงไม่ได้เป็นผู้ลงมือแต่ว่า แกก็สมรู้ร่วมคิดดูต้นทางครับ ผลกรรมยังไม่ก่อกำเนิดให้เกิดทุกข์ทางร่างกาย แต่ทางจิตใจนั้นคุณประดิษฐ์ทุกข์เหลือเกินทุกข์อย่างแสนสาหัสทีเดียวล่ะครับ เรื่องของเวรกรรมบาปบุญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คุณนภาพร อยู่สุพรรณบุรีเล่าให้ฟัง ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนข้างบ้านของคุณนภาพรเองครอบครัวของตาชมกับยายมีนี่มีลูกชายสองคนคนโตชื่อแคล้วคนน้องชื่อเดช พี่น้องทั้งสองคนนี้เรียกได้ว่าต่างกันลิบลับแบบฟ้ากับเหวเลย พ่อของคุณนภาพรเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ลุงแคล้วยังเป็นหนุ่มๆรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อ ชื่อเสียงลุงแคล้วเด่นดังไปในทางที่ไม่ค่อยจะดีนักเป็นอันธพาลเต็มตัวตั้งแต่เล็กมาแล้ว แกทำแต่เรื่องเดือดร้อนแล้วก็ทุกข์ใจให้แก่พ่อแม่เป็นเด็กก็เกเร เป็นหนุ่มก็มีเรื่องมีราวชกต่อยทำร้ายกันวิวาทกันทั้งในหมู่บ้านและต่างถิ่น ลักขโมยมั่งฉุดคร่าผู้หญิงมั่งสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่ต้องตามแก้ไขมาโดยตลอด พูดได้ว่าเป็นคนชั่วโฉดเต็มตัวคนหนึ่งทีเดียว ลุงแคล้วประพฤติตัวเลวอย่างไรตั้งแต่เล็ก ยันเป็นหนุ่มแกก็ทำอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งอายุปาเข้าไป40กว่าแล้วแกก็ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนลุงเดชนะเป็นคนขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่ในนา โดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยช่วยเหลือเพื่อนบ้านเท่าที่จะช่วยได้ ลุงเดชก็เลยเป็นที่รักของทุกคน ตาชมก็ยายมีพ่อแม่ของลุงแคล้วเคยคิดว่าถ้าหากลุงแคล้วมีอายุมากขึ้นนี่คงจะดีได้ แต่ทั้งสองน่ะคิดผิดถนัดเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วลุงแคล้วได้ก่อกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นบาปมหันต์เลยทีเดียว บาปกรรมเนื่องมาจากความโลภอยากได้ไม่รู้จักพอ เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าตาชมกับยายมีนะเห็นว่าทั้งสองแก่แล้วอยากจะเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำทาน เพราะลูกทั้งสองต่างก็แยกเรือนมีครอบครัวเป็นของตนเองแล้วก็เลยจัดการแบ่งสมบัติคือที่ดินที่มีแก่ลูกทั้งสองคน โดยแบ่งที่นาให้ลุงแคล้วกับลุงเดชคนละ10 ไร่ ส่วนที่ดินที่ปลูกบ้านอยู่นั้นยกให้ลุงเดชเนื่องจากลุงเดชเป็นคนเลี้ยงดูแกมานานแล้ว แต่ขณะนั้นที่ดินบริเวณที่ปลูกบ้านนั้นนะยังมีราคาแพงแล้วก็เป็นที่ต้องการ เนื่องจากมีนายหน้ามากว้านซื้อให้แก่เฒ่าแก่คนหนึ่งซึ่งมีโครงการจะทำรีสอร์ท ก็ทำให้ลุงแคล้วไม่พอใจเป็นอย่างมากที่พ่อแม่ยกที่ดินผืนนั้นให้ลุงเดช ลุงแคล้วก็เลยไปอาละวาดกับตาชมและยายมีเพื่อบังคับให้ขายที่ดินแล้วก็นำเงินมาแบ่งกัน พร้อมกระด่าว่าอย่างรุนแรงแต่ตาชมและยายมีไม่ขายเนื่องจากยกให้ลุงเดชไปแล้วและครอบครัวลุงเดชก็อยู่กับแก ถ้าขายที่ดินแล้วจะต้องไปปลูกบ้านใหม่เดือดร้อนกันเปล่าๆลุงเดชนะแกไม่เดือดร้อนอะไรหรอกแกมีอยู่มีกินอย่างสบายเพราะว่าแกเป็นคนขยันแกก็เลยบอกว่าไม่ขายอ่ะ ต้องการให้พ่อแม่ได้อาศัยอยู่บ้านของตนเองเพราะว่าทั้งสองก็อายุมากแล้ว ไม่รู้ว่าลุงแคล้วจะพูดยังไงทั้งหมดก็ยืนกรานว่าจะไม่ขายที่ดินผืนนี้โดยเด็ดขาด เหตุการณ์ผ่านพ้นไปประมาณ2 เดือนทุกคนต่างคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ลุงแคล้วก็คงพูดไปเพราะความโมโหพี่น้องกันคงไม่คิดทำกันจนถึงตาย แต่แล้วในคืนวันหนึ่งขณะที่ลุงเดชกลับจากไปช่วยงานบวชเพื่อนบ้านแกก็ถูกลอบยิงพรุนไปทั้งตัวถึงตายคาที่ กว่าทุกคนจะรู้ก็สายเกินไป ชั้นแรกตำรวจยังไม่ทราบสาเหตุการฆาตกรรมแต่ว่าทุกคนก็พอจะคาดเดาได้ว่ามาจากเรื่องอะไรแต่ไม่มีใครกล้าพูด คงปล่อยให้เป็นเรื่องที่ฝ่ายตำรวจจะต้องจัดการต่อไป หลังจากงานศพลุงเดชผ่านไปประมาณ7 วันความจริงก็กระจ่างขึ้นโดยไม่ต้องรอความยุติธรรมจากฝ่ายกฎหมายบ้านเมือง เพราะว่าผลแห่งกรรมชั่วนั้นมันได้ปรากฏแก่ลุงแคล้วในเวลาต่อมา คืนหนึ่งตอนดึกสงัด คนบ้านใกล้เรือนเคียงได้ยินเสียงทะเลาะโวยวายดังออกมาจากบ้านของลุงแคล้ว พร้อมกับเสียงปืนดังขึ้น2 นัดก็รีบพากันไปที่บ้านลุงแคล้วทันที พบผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งสวนออกมาก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้ เมื่อเข้าไปในบ้านก็พบว่าลุงแคล้วกลายเป็นศพไปซะแล้ว แกโดนยิงเข้าที่หัวนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งที่เบ้าตากระสุนทะลุท้ายทอยกะโหลกเปิดสมองกระจายเป็นที่น่าสมเพชยิ่ง จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ คนร้ายสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงลุงแคล้วเองเนื่องจากลุงแคล้วเบี้ยวค่าจ้าง ในการจ้างวานฆ่าลุงเดช พร้อมกับบอกว่าตัวเองเป็นคนยิงลุงเดชจนถึงแก่ความตาย ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งตำรวจคนร้ายบอกว่าลุงแคล้วน่ะเบี้ยวค่าจ้างยังไม่พอแถมยังพูดจาดูถูกแกด้วย ทำแบบเนี้ยสมควรจะตายแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้เชื่อได้ว่ามันเป็นผลแห่งกรรมชั่วที่ลุงแคล้วได้กระทำกับลุงเดชมาแล้วอย่างแน่นอน และมันได้มาสนองลุงแคล้วเข้าให้ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เห็นว่าจุดจบของคนชั่วเป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นจุดจบที่น่าสังเวชซะจริงๆ คุณประกาศเล่าย้อนไปในวันเก่าๆที่แกยังทำมาหากินอยู่ที่สุโขทัย ตอนนั้นยังยากจนมากลูก2 คนเมีย1 คนช่วยกันทำกิน หารับจ้างเขาไปวันๆด้วยความที่ไม่มีทุนรอนไม่มีสมบัติพัสถานติดตัว ญาติก็พึ่งพาอาศัยอะไรไม่ได้ อีกทั้งเพื่อนฝูงก็ไปแตะต้องไม่ได้ถ้าไปแตะเข้าก็จะป่นเป็นผุยผง เพราะว่ามันจนกรอบกันไปทางนั้นแหละ คุณประกาศเรียกยุคของแกว่ายุคก่อกรรมทำเข็น เพราะอะไรเพราะว่าหากินอยู่กับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนเรามันจนปัญญาเข้าก็ต้องเอาละทำไงได้ลูกจะอดตายเมียจะไม่มีจะกิน ตัวเองก็ไม่มีจะรับประทานมันก็ต้องเอา เฒ่าแก่คนหนึ่งเขาค้าปลาเขาอยากจะได้คนไปทำงานให้ เขาจะจ่ายเงินให้เป็นรายวันสมัยนั้นเงินไม่มากหรอกแต่ว่าซื้อของได้เยอะ คุณประกาศก็บอกว่าจะไปส่วนเมียให้ดูแลลูก คุณประกาศก็เลยกลายเป็นคนขายปลาสดส่งปลาสดค้าปลาสด ปลาเป็นๆปลาหลายชนิดต้องผ่านมือแกแล้วแกก็ยังเป็นคนที่ทุบหัวปลาตัดหัวผ่าท้องหั่นเป็นชิ้นๆ ใส่ถุงส่งให้คนซื้อเอาไปต้มยำทำแกงกัน ก็รู้นั่นแหละว่าการทำอย่างนั้นมันก่อบาป แต่ว่าจะทำยังไงได้ก็อย่างที่บอกไว้แล้ว แกค้าขายปลาอยู่กับเฒ่าแก่นานถึง3 ปี กว่าจะคิดได้ว่ารู้หมดแล้วว่าไอ้ธุรกิจแบบนี้มันทำกันยังไงก็เลยปลีกตัวออกมาจากเฒ่าแก่ ไม่อยู่ในเงาใครแล้วจะยืนด้วยลำแข้งของตนเอง แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะครับเพราะว่าคนอย่างเฒ่าแก่เขาค้าขายอยู่ เขาก็ย่อมจะไม่ค่อยพอใจนักที่จะมีคนซึ่งเคยเป็น ลูกน้องของเขาเห่อเหิมทะเยอทะยานมาแข่งบารมี คุณประกาศก็เลยต้องหอบลูกเมียหนีเข้าไปอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าเฒ่าแก่จะยิงหัวเอา เขาไม่ทำเองหรอกเขามีมือมีตีนของเขาที่สั่งออกไปแล้วพวกนั้นก็จะพยักหน้าครับครับครับแล้วก็ออกปฏิบัติการ คุณประกาศเข้ากรุงเทพเคว้งคว้างอยู่พักหนึ่งทำงานเท่าที่มีจะให้ เสร็จแล้วก็หางานใหม่ที่มันดีๆจะได้หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ ระหว่างนั้นเงินเก่าที่มีอยู่ก็ร่อยหรอไปอย่างรวดเร็วเงินนี่มันหายากแต่ใช้ง่ายบรรลัยเลย แกได้ทำงานที่ร้านขายอาหารสัตว์ต้องแบกต้องยกเป็นคนงานก็เอาทำไปก่อนแล้วคิดว่าคงจะได้งานที่ดีกว่านี้ ช่วงนั้นก็ไปเจออาเซียคนหนึ่งเขาอยากจะได้คุณประกาศไปอยู่กับเขา เพราะเขาบอกว่า คุณประกาศนี้ท่าทางไว้ใจได้ มันคงจะเกี่ยวกับที่แกเคยช่วยเขาเอาเงินที่โดนกระชากกระเป๋าเงินไปกลับคืนมาให้เขาได้ เรื่องมันเป็นอย่างนี้บ่ายวันนั้นนะเสี่ยเข้ามาที่ร้านขายอาหารสัตว์ เขากับเฒ่าแก่ร้านนะเป็นเพื่อนกันเขาควักกระเป๋าเงินออกมาใบโตอัดแน่นด้วยแบงค์ เขาจะควักนามบัตรใครก็ไม่รู้ให้เฒ่าแก่จดเบอร์โทรศัพท์ก็คงจะในกลุ่มเพื่อนคนรวยของเขานั่นแหละ ทีนี้ในระหว่างนั้นเองก็มีไอ้หัวขโมยมันเดินผ่านมาพอดี มันคว้ากระเป๋าเงินหมับวิ่งแนบเลยนะ ทีนี้คุณประกาศกำลังยกของอยู่ พอเห็นก็ทิ้งของไล่ตามมันไปอย่างเร็วจีเลย ไอ้เรื่องวิ่งเนี่ย คุณประกาศเก่งอยู่แล้วเพราะอยู่บ้านนอกไปไหนอยากเร็วก็วิ่งเอา เด็กๆก็วิ่งเก่งชนะเพื่อนทุกทีอยู่แล้วก็ไล่ตามมันไปมันก็วิ่งหนีมันก็วิ่งเร็ว แต่ปรากฏว่าคุณประกาศเร็วกว่าทันมัน ไม่พูดอะไรหรอกวิ่งเข้าไปแล้วเตะขามันมันเสียหลักล้มคว่ำถลายไปบนพื้น กระโดดคร่อมกระชากกระเป๋าเงินมันสะบัดคุณประกาศกระเด็นออกมาแต่ว่ากระเป๋าเงินมาอยู่ในมือแกแล้ว ส่วนมันก็ใส่ตีนหมาโกยแนบหนีไปเลย คุณประกาศไม่อยากตามมาเพราะได้กระเป๋านั้นมาแล้วก็เอาไปคืนเสี่ย เสี่ยดีใจตบหลังตบไหล่ใหญ่ควักให้ 2,000 บอกเอาไปกินขนม เมียดีใจใหญ่แล้วก็ภูมิใจในตัวผัวด้วยที่สามารถพิชิตไอ้หัวขโมยนั้นได้ คราวหลังเสี่ยมาแวะที่ร้านทีไรก็มักจะคุยกับคุณประกาศเป็นอย่างดีซื้อของมาฝากด้วย แกก็เอาไปให้ลูกเมียกินกัน รู้จักเขาราวๆเกือบปีเขาไม่เคยพูดยิงโยโสโอหังเหมือนกับพวกมีเงินทั่วๆไป ดูเขาก็คงจะเคยยากจนมาก่อน คุณประกาศก็เลยพูดกับเขาว่าเสี่ยครับถ้าจะให้ผมไปอยู่ด้วยนะผมมีลูก2 คนกำลังเรียนหนังสืออยู่นะแล้วก็เมียอีกคนนึง เขาก็บอกว่าเรื่องนั้นไม่มีปัญหา เขาจะเอาไปเฝ้าสวนให้เขา เขามีสวนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีมันออกจะลำบากอยู่สักหน่อย ทางโน้นน่ะที่เขาไปซื้อที่ทำสวน ไอ้ความเจริญมันยังน้อย แล้วมันเป็นที่ต้องขึ้นบนเขาด้วยที่สูงเรื่องน้ำเรื่องไฟฟ้าต้องอดทนไปก่อน คุณประกาศก็หารือกับเมียเมียบอกว่าลำบากก็ทนได้แต่ว่าลูกต้องไปเรียนหนังสือนี่จะทำยังไงนั่นสิจะทำยังไงกันนะ ก็คุยกับเสี่ยในเรื่องนี้เขาก็เห็นใจแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วถามว่าเคยทำงานอะไรมาบ้าง ก็บอกว่าเคยขายปลา เขาก็ถามว่าปลาสวยงามมาเหรอ ไม่ใช่ครับปลาที่เอาไปกินนะครับปลาสดเหรอครับ ปลาช่อนปลาดุกผมขายอ่ะ ผมทำให้คนซื้อด้วยก่อนโน้นอยู่สุโขทัย ตอนหลังผมจะลงทุนเองเท่าแก่เขาไม่ชอบใจเขาจะยิงหัวผมผมก็เลยต้องเผ่นหนีมาครับอ้าวนึกว่าค้าขายของตัวเองผมไม่มีเงินหรอกครับ แล้วอยากจะทำอีกไหมล่ะ มันไม่มีทุนเนี่ยครับเสี่ยเดี๋ยวจะลงทุนให้เอาเปล่า จริงเหรอครับ เอาไหมล่ะเดี๋ยวไปคุยกับเมียก่อนเนี่ยไม่ต้องคุยแล้วครับตกลงเลย แล้วงานที่ร้านนี่ล่ะ ผมต้องบอกเท่าแก่ก่อนไม่รู้เท่าแก่จะหาคนมาทำแทนผมได้เร็วหรือช้าถ้าเท่าแก่หาคนไม่ได้ผมก็คงยังไปไม่ได้แล้วครับ เสี่ยครับแล้วเสี่ยเป็นคนลงทุนเงินใช่ไหมครับแล้วผมก็ทำงานให้เสี่ยใช่ไหมครับเขาส่ายหน้า ไม่ใช่ นายก็ทำของนายไปเลยนายเป็นเจ้าของร้านเองเลย มันเป็นของนายนะเพียงแต่ว่าฉันเนี่ยออกเงินให้นายก่อนลงทุนให้ก่อนนะแล้วพอมีเงินก็ค่อยเอามาใช้คืน แม่นึกไม่ถึงนะครับว่าจะมีคนใจดีอย่างนี้ด้วย ไปคุยกับเท่าแก่เขาซะก่อนนะแล้วเขาว่ายังไงก็ค่อยคุยกันอีกที คุณประกาศก็ไปคุยกับเท่าแก่ร้านอาหารสัตว์เขาก็เห็นใจ แต่เขาก็อยากจะได้ให้คุณประกาศทำงานให้ต่อไป แกก็อยากทำงานให้เขาแต่ว่าอีกใจก็อยากจะทำงานของตัวเองเพราะว่ามันเป็นโอกาสทองแล้ว ก็เลยต้องลงทุนอ้อนวอนเท่าแก่ขอให้ได้ออกไปเป็นพ่อค้าปลา เท่าแก่ก็ต่อว่าเพื่อนที่มาชี้ช่องให้ ทำให้เขาต้องเสียคนงานไปแต่เขาพูดกันเล่นๆไม่ได้โกรธเคืองกัน ต่อมาเท่าแก่ก็รับ คนใหม่มาฝึกงาน ก็ให้คุณประกาศช่วยสอนพอคนมา ใหม่นี่ทำได้แล้ว ก็ออกไปเป็นพ่อค้าปลาสด ได้ร้านที่ตลาดแห่งหนึ่งอยู่ในบ้านหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ หมู่บ้านนี้เที่ยวเสาะหาเอาเองจนกระทั่งเจอแหล่งทำมาหากินอยู่ย่านรังสิตคนอยู่อาศัยเยอะน่าจะขายดี ก็ดีจริงอะแหละ ขายคนเดียวแทบจะไม่ทันในช่วงเช้าพวกแม่บ้านมาซื้อปลากันอีกทั้งพวกแม่ค้าแกงเขาก็จะสั่งเอาไว้ให้เอาไปส่ง ส่วนเมียส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็มาช่วยกัน ค้าขายได้ไม่นานก็ได้เงินก้อนที่เสี่ยลงทุนให้ใช้คืนเสี่ยไป เวลาเสี่ยมานี่แกก็คัดปลาช่อนตัวโตๆสดๆทำให้เสี่ยเอาไปแกงกิน เขาชอบกินพุงปลาช่อน แกก็ให้เขาไป เขาบอกว่าเอาไปต้มยำอร่อยอย่าบอกใครเลย อย่างว่าละเขาดีกับแกแกก็ต้องดีกับเขา คุณประกาศขายปลาอยู่ที่หมู่บ้านใครๆก็รู้จักพ่อค้าปลาที่ชื่อเล็กชื่อเล่นๆของประกาศชื่อนายเล็ก เพราะว่าตัวแกเล็กๆและพ่อแม่ตั้งชื่อนี้ให้ก็ใช้มาไม่เคยเปลี่ยนเป็นอื่น แกก็ลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะอาชีพนี้แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าด้วย อย่าเอาของไม่ดีมาขายให้เขาไม่ว่าใครซื้อปลาก็อยากจะได้ปลาสดๆนั่นแหละอย่าเอาปลาที่มันส่งกลิ่นเน่ามาขาย ปลาตัวไหนรู้สึกว่ามันจะไม่เข้าท่าเข้าทีก็ทำปลาใส่เกลือไปเลยเอาไว้ขายเป็นปลาเค็มก็ไม่มีใครว่าอะไร มันน่าจะ4 หรือ 5 ปีที่แกขายปลาอยู่อย่างมุ่งมั่นไม่เคยมีอะไรให้ต้องเก็บมาคิด แต่แล้วคืนหนึ่งเมียก็ฝันว่าปลาตัวหนึ่งเป็นปลาช่อน มาบอกว่าให้เลิกค้าขายปลาเสียหยุดได้แล้วพอจะมีเงินทองบ้างแล้วควรจะไปทำอาชีพอื่นที่มันไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคนอื่น เมียเล่าให้ฟังเอ๊ะฝันไปได้ยังไงเนี่ยแปลกๆอยู่นะปลามาบอก พอสัก3 วันก็ฝันอีกปลามาบอกให้เลิกขายปลา ต่อมาอีก2 คืนฝันอีกแล้วเอ๊ะยังไงกันนี่ ก็เลยโทรศัพท์ไปเล่าให้เสี่ยฟังขอความเห็นจากเขา เขาก็ตอบว่า น่าคิด ฝันคืนเดียวไม่เท่าไหร่แต่นี่ฝันถึง3 ครั้ง3 คืนแล้ว มันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง ก็บอกให้คุณประกาศคิดดูให้ดีๆตัดสินใจดีๆพอดีคุณประกาศเล่าให้แม่ค้าผักฟังแกเป็นยายแก่ๆที่เก็บผักจากสวนเอามานั่งขาย แกบอกว่ายายเชื่อเรื่องเนี้ยที่มาบอกนั่นน่ะรู้ไหมใคร คุณประกาศก็บอกไม่รู้นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรเขามาเตือน คือแรกๆที่มาขายนั่นยังตั้งหลักไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้พอลืมตาอาปากได้แล้วเขาก็มาเตือนให้เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเสียเพราะว่าได้ทำบาปมามากแล้วนี่พูดตรงๆเลยนะ คุณประกาศได้ฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันก็เสียดายมากถ้าเลิกก็เท่ากับทิ้งเงินไปวันละหลายบาททีเดียว แต่เมียน่ะกลัวแล้วกลัวว่าจะเป็นอะไรไปแล้วกลัวว่าลูกอาจจะต้องพลอยชดใช้กรรมไปด้วย พูดว่าถ้าหากว่าแกรักลูกก็ควรจะหาอาชีพใหม่ เขามาเตือนแล้วก็ควรจะฟังเขาบ้าง ก็เลยตัดสินใจอยู่เกือบเดือนคิดเรื่องนี้ทุกวันมองหาอาชีพใหม่ว่าจะทำอะไรคุยกับเขาไปทั่วว่าจะขายอะไรดี พอดีว่าไปเจอลุงคนหนึ่งแกบอกให้เลิกเลยแล้วก็มาขายปาท่องโก๋อุ้ยผมทำไม่เป็นนะลุงแกบอกแกจะสอนให้แกขายปาท่องโก๋มาก่อนแกแล้วทำไม่ไหวก็เลยเลิก ตอนเนี้ยคุณประกาศมีอาชีพขายปาท่องโก๋แล้วครับ แกก็หวั่นใจเหลือเกินว่าเวรกรรมที่ทำเอาไว้ช่วงเป็นพ่อค้าปลาจากสุโขทัยจนมาที่รังสิตนี่มันมากเหลือเกิน ที่บั่นชีวิตคนอื่นไปมันจะตามมาสนองหรือเปล่าไม่รู้ว่าวันไหนด้วยนะครับ